สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับหลุยแฮปปี้มีบ้านนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมา ดูวิธีการเริ่มต้นเพื่อที่จะวางผังอาคารนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะที่เรามาวางผังอาคารหลังจากที่วันก่อนมาเคลียร์ พื้นที่นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายว่าก่อนที่ทุกท่านจะสร้างอาคารจะกำหนดจุดต่างๆ เราต้องทำยังไงบ้างนะ จุดนี้เป็นจุดสำคัญมากเลยนะ เพราะถ้าใครไม่เข้าใจแล้วไปทำเนี่ย โอกาสที่ท่านจะถูกรื้อถอนอาคารมีสูงมากนะ ดังนั้น ใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้ อย่าเพิ่งกำหนดจุดก่อสร้างอาคารโดยเด็ดขาดนะ โอเค ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะ โทรมาได้ที่ผมเลยหรือแฮปปี้บ้าน 0817052132 หรือทักมาที่ไลน์แอดตามใต้ลิงก์นี้ได้นะครับ ไปชมกันดีกว่าครับผม
วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูวิธีการวางผังอาคารขนาดหน้ากว้าง 30 เมตรนะครับ ลึก 52 เมตร ผมจะพามาดูว่าในการวางผังเนี่ยสองสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องได้ออกมานะมีอะไรบ้างนะเราต้องทำอะไรบ้าง อันดับที่ 1 เลยนะครับก็คือระยะอาคารน่ะก็จะต้องห่างออกจากขอบข้างเคียงนะครับ ตรงกับแบบที่ขออนุญาตกำหนดไว้นะ ซึ่งในแบบขออนุญาตเนี่ยมันจะมีระยะที่กำหนดไว้ตามข้อกฎหมายหลังนี้เนี่ยเรากำหนดตัวหลักอยู่ที่ระยะ 6 เมตร ด้านซ้ายมือนะครับของรูปด้านขวามือของรูปนะครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นระยะที่ใกล้เคียงนะครับ เพราะว่าเวลาวางจริงๆเนี่ยมันจะไม่ตรงกับในแบบขออนุญาตเป๊ะนะครับ แต่ต้องมีจุดใดจุดหนึ่ง ต้องไม่น้อยกว่าข้อกำหนดนั้น ซึ่งหลังนี้เราเลือกที่ระยะ 6 เมตร ด้านขวามือตามรูป นะเริ่มต้นการวางผังก็คือจะต้องกำหนดระยะ 6 เมตรก่อนนะครับ เราดึงก่อนเลยว่า 6 เมตรเนี่ยสิ่งที่เราต้องกำหนดเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ เราก็ดึงเทปออกมาให้เรียบร้อย นะ ผมจะใช้การตอกหมุดนะครับ ใช้การตอกหมุดในการกำหนดจุด แล้วก็ดึงเชือก นะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมองเห็นภาพ นะภาพรวมของตัวอาคาร ส่วนหมุดก็จะใช้สำหรับ ตัวกำหนดจุดในการตอกเข็มนะครับ เมื่อเรากำหนดระยะ 6 เมตรเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการเปิดฉากนะครับ ดึงระยะให้ได้ ความ ลึกที่ 52 เมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างที่ 30 เมตร โดยหลังนี้เราใช้กล้องลายนะครับในการเปิดฉากของมัน ซึ่งในการทำเนี่ยครับก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในการวางผังอาคารนะเพราะว่ากล้องลายกล้องระดับเนี่ย ถ้าใช้พลาดระยะมันก็จะผิดไปเลยนะครับแต่เราก็จะมีการทวนสอบโดยการใช้ตลับเมตรดึงกันอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยหลังจากเปิดฉากเปิดลายได้แล้วนะครับ ปึ๊บ เราก็ทำการดึงเทปนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ เพื่อตรวจสอบระยะจริงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเมื่อทั้งหมดได้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วนะเราก็จะทำการบันทึกค่า การวางผังนี้นะครับแล้วก็จะส่งให้กับ เจ้าของนะครับเป็นผู้อนุมัติว่าเนี่ยจากทั้งหมดที่เราวางผังเนี่ยระยะห่างจากขอบข้างเคียงนะครับซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ย ได้ระยะเท่าไหร่ ตรงจุดไหนที่ตรงกับแบบขออนุญาตตรงจุดไหนที่ใกล้เคียงนะครับ เจ้าของที่เจ้าของโครงการก็จะทำการ อนุมัติ approve ผังนี้ เมื่ออนุมัติเสร็จเรียบร้อย เราก็จะกำหนดจุดนี้นะครับที่เราตอกหมุดเนี่ยในการ ลงเข็ม ส่วน step ต่อมานะครับก็คือระดับความสูงของตัวอาคารหลังจากเทพื้นคอนกรีต finish นะครับหลังนี้เรากำหนดไว้ว่าจะต้อง บวกขึ้นมา 45 เซนติเมตรจากพื้นถนนนะเราทำการยิงกล้องลายนะครับ โทษทีครับยิงกล้องระดับนะครับเราก็จะได้ค่าระดับความสูงพื้นขึ้นมา ซึ่งก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ วางผังของเรานะครับผม
เป็นไงครับ วิธีการกำหนดจุดที่เราจะสร้างอาคารนะสำคัญมากนะครับ เราต้องเข้าใจทำความเข้าใจกับข้อกฎหมายนะทำความเข้าใจเกี่ยวกับ จุดที่เป็นหมุดของตัวที่ดินนะครับ ถ้ามีนะ ถ้าไม่มีก็ต้องลองหาดูนะครับ ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะโทรได้เลยหรือ HappyMeebaan 0817052132เข้ามาที่ไลน์แอดตามใต้ลิงก์นี้นะครับผม เจอคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ